แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Artillery นะทุกคน Artillery นะร่างนี้ก็ย้อนแน่นอนอยู่แล้ว เกมนี้ก็อานิสงส์ carry สี่นะทีมผม carry สี่พี่คีมเป็น support ตัวน้อยๆตัวเดียว แต่เราเชื่อมั่นว่าไหว มั้ง
มาดิ
เฮ้ยพี่คิมโดนกำลังไปพี่
ใครโดนใครโดนมันโดนหรือพี่โดนเอาดีเอาดีใครโดน
อ๋อมันโดนแทน มันเสียพี่แล้วได้ได้ได้ผมยิงให้
ใครโดนไม่รู้พี่สู้ด้วยปะ
มันสุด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 ปลายสายพี่คิมตีมันสักทีได้ไหม ผมยิงให้อยู่
โจมตี
มันเสียพี่คิมว่ะ
พี่ไม่มี
ได้นี่มันยังอยู่ปะวะ ไปแล้วเหรอ มันไปแล้วอ่ะพี่ sorry เมื่อกี้มันยังแบบ มันสั้นอ่ะมันสั้น
ดูเรื่องมา
นี่ทูรี่เล่นไงดีวะมีชิด้วย เล่นพิษไหม
สายเจ็ด
กูกู damage มากก็ตาย
ระวัง
แต่ก็ damage แหละแต่ก็แบบคิดอยู่ว่า อยากเล่นสามสี่ด้วย
ระวัง
แต่ mana มันน้อยวะทูรี่นี่ mana มันน้อยจริง ปกติมิดวอลนี่เขาออกรี mana เลย เฮ้ย เกาวอลว่ะ เกมนี้พี่ครีม support ตัวเดียวนี่คือจะแบบ ขุน carry สี่ตัวเลยปะ ว่าแค่ผมคนเดียวพอนะ
อย่าพูด แค่นอนคนเดียวก็พอแล้ว
โอเค และปอนนะ
ปอนเขาเป็นแท้ง
อ๋อ บอมเบเบนแทงแทงเกอร์
ใช่ไหมปอนจ๋า
เป็นสายด้วย
ใช่ไหมปอนเป็นแท้งใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่แทง
เป็นไร
เอา
เป็นเมดเบน
เป็นเบเบนโอเคนี่ไงพี่การตัดมุก ตัดมุกแบบอะไรไม่รู้นะกูกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรแค่แบบนึกว่าจะมีอะไรที่มันลึกๆกว่านี้
ไม่เก็บแค่นั้นไง
ยังไม่ได้ไม่ได้ถ้าถ้ามันเสียบมาได้อ้าวอยู่ในวาดด้วย เอาดิอัดหน้าไปเลย แม็กหมดพี่คิมอ่ะตายก่อน
อะไรอะไรอะไร
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
หักกลับลูกหมดลูกหมดมีแต่ยิงธรรมดา
ยิงเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ลูกมันหมดเออ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ เด็กๆไปน้อง
โอ้มีมานาให้ด้วย ซื้อมานามาเพิ่มก่อน อันติ ยังไม่อัพได้ไหมมานามันน้อยอะตอนเนี้ย
อัพดีควาย
<laughs> ก็มาถามไม่มีใช้เนี่ยเนี่ยสมมติจะบวกตอนเนี้ย
มึงกับพี่คิม
อ่ะเอาติมาแล้ว ก็ว่าจะยังไม่อัพสักหน่อย
ไอ้เหี้ย ติดดีจัด
เอาไปเปิดใช่ไหมไปเปิดแบบคนมากงมาแก๊งกันตีเปิด
เออ อืม ง่ายกว่าเยอะ
แต่เขามีทันเดอร์แต่เขาไม่ได้มีตัวอะไรที่แบบ แบบเป็นแซนเป็นอะไรเงี้ยเต็มที่ก็แม็กมัดเสียบบิงเสียบ
ระวัง
เกาซูม มีทาฟ้าอะไรเงี้ย เฮียก็ตายอยู่ดีนี่มา หลังเกมชิบิง เฮ้ยแต่เรามีเพลนี่เพลตัวตึงอยู่นี่
ตอนเนี้ยเพอยืนเฝ้าหวาดเนี่ยมันมาแก้หวาดพี่แน่
อ๋อมันจะมาแน่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวคอยดู
จัดไป เดินเข้ามานี่ผมยิงขีดไปนะเนี่ยเดี๋ยวเกามันทำท่าเยอะเย้ยเห็นไหม
ตำส้มตำอยู่
เออตำส้มตำ มันไม่มาหรอวะพี่มันไม่แก้แน่เลยวะ
ทำไมอ่ะ
ไปเอาคลิปก่อน
อ่า
คลิปมันกำลังดันไง
แล้วที่คีปมันอยู่ไหนเนี่ยคีปทีมกูเนี่ย
มันดึงคลิปสองต่อเปล่า
ศัตรูหายไป
เออแต่ที่ยิงธรรมดาก็แรงกันนะ
ศัตรูหายไป
หายวะแม็กซ์มัสหาย นี่มันจะออกของไงวะบอลนั่นกลางโดนแล้ว
ระวัง
อืม ใส่ยับยับ ไปเล่นสายรีเพจ
เอาละเกาวอล์กไปหนึ่งที เฮ้ยแต่ยังดีไอ้ปวกมัน
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ฆ่ากลางได้
แม่มันจังหอมฉุย
ตาย มายุ่งเลยวะพวกว่างี้วะ ทำไรเว้ยเกาตายวะ พี่ผมฆ่าเกาได้พี่ชมผมหน่อยนะพี่
เก่งมาก
เก่งมากโอเค
เก่งสุด เก่งแบบ
แม่แม่ชมลูก
อ่าเก่งมากเลยลูก
เก่งมากเลยลูก
ลูกทำดีแล้ว
โอเคครับแม่ เกมนี้ผมจะทำให้ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแต่ถ้าผมโดนแม่ช่วยผมด้วยนะ
ได้
<laughs> สุดท้ายลูกคนนี้ก็ยังต้องการแม่อยู่ดี
ได้ อย่าทำให้แม่ผิดหวังนะลูกนะ
โอเค
นี่ไง
นี่ไงแม่โดน
นี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไปแล้วปอนโดนสโล ไล่ไปไล่ไปโอ้โหมันวิ่งทางไหนเออวิ่งทางนี้ได้ได้ถ้าวิ่งทางเนี้ย ยิงให้ยิงให้ สุดแล้วนะสุดเส้นแล้วนะสวยบอล อ่าแม็กซ์มัสยังอยู่
อยู่นี่มันอยู่นี่
ทีมจะบัง
สุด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  มันจะเสียวเข้าของเปล่าเออ
นำหกน้อง เนี่ยแหละไอ้เหี้ยเนี่ยเบนกูอัพหนึ่งนำมาไอ้สัตว์
อัพหนึ่งนำเหรอ
เปิดโคตรพ่อโคตรแม่เบิร์น
อ๋อ อ๋อเน้นเน้นตีเบิร์น
อืม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
งั้นก็หนึ่งสอง
เกาเขาหิวอ่ะ
เมื่อกี้มันจะไปเอาพี่ใช่ไหมหรือมันจะไปขโมยคลิป
ไม่เขามาเอาคลิปพี่พี่ตีคลิปอยู่เอาคลิปพี่ไง
อ๋อ ก็จะลาดคลิปพี่
ศัตรูหายไป
เขายืนเฉยๆเขาก็ไม่ตายนะอยู่ๆเขาก็มาแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะคลิปพี่
ใช่คือเอาง่ายคือเขาหาเรื่องหาเรื่องเอง
เออ
ฮะดีนายคีผมว่ะพี่คิมอย่างนี้ยอมไม่ได้วะ ฟ้องแม่แป๊บ ยอนยอนยอนยอมไม่ได้ มันเข้ากลางรัวๆอู้ทันเดอร์ตีด้วย ทีมมีดัตใช่ไหม
ไปไหนล่ะลูกโอ้ยนอนใส่แม่แบบนี้
นอนใส่แบบนี้
นอนใส่แบบนี้
นอนใส่แบบนี้พี่กิมออกมา
ที่
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของเจ้า
ตายตายตายหมดพอดีเลยดูดิ
ลาแล้วแก้วตา
แบบแห้งเลยอะ ลาแล้วแก้วตา Artillery ก็เกินไปเขาว่าอย่างงี้วะ
บอกมันดิมึงนอนใส่กูทำไมอ่ะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไม่มันดีนายคลิปมันดีนายคลิปเราด้วยแล้วมันมาแย่งคลิปแม่เราไง เออ
มี mini stun ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยเชีย
ฮึ ไม่มีมีแต่ดิสอาร์ม
เฮ้ยกูกดแอปเปิลไม่ได้ไอ้เหี้ยอยู่ไอเทมก็โดนใบหมดเลยกูเป็นมาสองรอบแล้วนะ ตัวเหี้ยที่ไม่อะไรเลยอ่ะโดนใบไอเทมกูงงมากเลย
โดน ชี้เนี่ยนะ อันติป่ะโดนอันติป่ะ
ไม่โดนดิ
ถ้าอันติมีสิทธิ์
เกี่ยวด้วย
ถ้าอันติมันมีเหมือนจะมีมินิสตันนิดนิดมั้ง
แกหวานอีกแล้ว
ผมไม่มีขีปนาวุธว่ะพี่
อืมไว้อะไรน้อง
อย่านะดุนะ
อ่ามันโผล่มาโผล่ตัวมันทะลึ่งว่ะมันทะลึ่งว่ะ
กูว่าเล่นดาบเปิร์กดีกว่าไอ้เหี้ยมันใช่ละ
จับไปเลย ดับเบิร์นเลยเฮ้ยอะไรทวินเบด บิงไปตีแล้วก็อันติเลย
ใช่ไงกูก็ทำเหมือนจริง
เออ
อันนี้กูทำจริงไม่ได้
ฆ่าชี้ก็ได้ ว่ามันฆ่าชี้ได้ด้วยไงชี้มันก็มานาเยอะ
ศัตรูหายไป
มาสิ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 
แม่กูเปรี้ยวจะเลยเพล ตัวจี๊ดอีกแล้ว
เป็นซับต้องสงบเสงี่ยมเหรอไม่
นี่
ศัตรูหายไป
ซับมันจะเป็นต้องอยู่หลังเสมอไปใช่ไหมพี่คีมันปากหวาด
ไม่ต้อง
อ่ะบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วแต่มันรู้แล้วนะว่าเรามีส้มตรงเนี้ย
เฮ้ยหลัง
อ้อมหลังมา
เรียบร้อย
โอ้ยแม่กูตาย
กูไม่มีวาร์ปเลยสิบสองวิ
ไม่เป็นไรน่าจะรอดอยู่ เป็นไงล่ะแม่เปรี้ยวไง
อย่างไรต้องมาหมดอะถึงจะเอาลงอะแค่นั้นแหละ
เอ้ยจริงๆลูกต้องตายด้วยนะเดินไปตายแป๊บ
ไม่ต้อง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 
มันใช่เลือกไหมไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเล่นเล่นขำๆพูดขำๆไม่ทำหรอกนะ
ตายตั้งแต่แรก
เอ้ยมีตัวอะไรแอบอยู่
ระวัง
ตอนนี้กูมาแล้วมึงโดนกูแน่
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
อ๋อ
อันตีไปอันตีไป สวยไปคลิปโอ้โหเต็มเต็มคู่
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เอานี่จะเป็นจริงกัน
ไม่รอดว่ะชี้มัน เฮดเฮดมันเฮช
เด็กไปน้อง โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
อะไร อะไร
คิมวิ่งเฮดมันหมดแล้วโดดมีเปล่า อ้าวโดด
ต้องหมดอยู่แล้วโดนลบปั๊บอะ
ผลักไปแต่ไม่รอดอยู่ดี
ไม่โดนเรียบร้อยตาย
ไอ้ปวกมาปวกมา พอมีอะไรเปล่ามันจับทันเดอร์ได้ มันได้ก่อนได้ก่อนมานาหมดนะเออแต่มึงไม่มีอะไรนี่หว่า
เฮ้ย
อ้อมอามว่ะพี่ แต่ไม่มีอันติว่ะฆ่ายาก เอาคีป เกาบิงว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะเขาจะบิงล้วงเราเฮ้ยเฮ้ยพี่คิมโดนกำลังไปพี่
เอ๊ะเอ๊ะ เรียบร้อยกูตายลาก่อน
มีโดดเป้ามีโดดเป้า โดดโดดวิ่งมาวิ่งมา
แล้วก็ กำลังไป
ขับไล่ให้ขับไล่ให้โอเครอดไหม
ก็วอล์ก
เกาไม่อยู่เกาไม่อยู่ โอเควับกลับ
มานาเก้าไม่มีนะ
แต่ชี้มันดิสอาร์มกูกูยิงสกิลหนึ่งได้เนี่ย กูไม่มีอันตีอ่ะยี่สิบวิเลย
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ขยันสแมกดาวนะชี้นี่นะเดี๋ยวก่อน
เขาตึงใช่ไหมใครมาทำตึงใส่พี่คิมไม่ได้เลยบอกเลย
<laughs>
โดนพี่คิมแน่บอกเลยไม่ว่าพี่คิมจะเป็นตัวอะไรเขาก็จะแบบ
ระวัง
หมั่นไม้มุ่งตรงไปหาให้ได้ ฮันเดอร์มีอะไรบ้างแล้วมันจะทำอะไรเขียวอ่ะ มีรูนป่ะบางกูขอรูนได้ปะ มึงกดขวดกูสักหน่อยไหม อ่ะ
ไปทางเดียวกับกูอีกไอ้หน้าฮี
มึงรีบวางของแล้วเก็บไอ้แมงมุมน้อยโดนแล้วไอ้เหี้ย อันตีใส่ชี้อันตีใส่ชี้ ขอชี้ก่อน
ว่าไงเฮ้ยจะไปไหน
ชี้บัง ยิงให้พี่คิมยิงให้
ยิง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 
ลูกหมดลูกหมด
ยิงเออ
ปอนโดนใส่
เด็กๆไปน้อง
เขียว แมงมันมา โดนซูมด้วย ขวดกูยังอยู่ไหนวะบอลอยู่ที่รูนใช่ไหม
นอนนอน
พยายามอยู่พี่ ตายตายดิ ไม่ตายไม่ลูกหมดลูกหมด โอเคขวดอยู่นู่น อ๋อมีหวาดส้มด้วย ไอ้พวกนี้มันรู้แผนการเราอะเห็นเราตัดรูนแล้วมันก็ใส่ไอ้นั่นเลย ใส่แมงมุมเลยเออ
รออะไรล่ะ
ชิมเล่นกี่มอวะ เล่นกี่มองี้โอเคกูจะมาแบบยังแบบชิวๆได้อยู่ไม่ได้ทำบิงทำอะไรปอนกูเห็นเกา นั่นไง นู่นบิงเฮ้ยมันโดนสโลว์นะไล่ไปได้ไหมเดี๋ยวกูสโลว์ข้างหน้าฮะ สวย โดน
เธอถูกตาเข้ามา
ไอ้เฮียดันหมดก่อน
รัดบทไม่ไหวเฮียไม่มีใครพกเลย
สุดเส้นแล้วอันติกูไม่มี ถ้ามียังแบบยิงไปแล้วยังยิงตาย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แมงมัดบิงยังวะ ยัง เหมือนเขามีแผนการกันวะพี่ออกบิงมาฆ่าผมแน่เลยวะ อยู่ใกล้ๆเพลไว้เราอะ เรามีเพลร้าย
รอ ใช่
กลางโดนหรือเปล่าจะมีวาร์ปอยู่ อุ้ยอุ้ยเอาจริงเอาจริงวาร์ปวาร์ปวาร์ป อยู่เต็มตีนเลยบอลมึงนี่ไปแจ็คพอตเลย
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
นี่ตาย
ว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
บิงไปปุ๊บเซอร์ไพรส์รออยู่
มีบิงมาใบมีบิงมาใบ
เออตึงตึงซูมแล้วบิงมาใบใช่ไหม
ไอ้เหี้ย อืม ไอ้กูออกไอ้เหี้ยนั่นก่อน แมนเมด
มึงต้องเล่นยังไงแมนเมดสะท้อน เอาปะล่ะ
กูเล่นสายเหี้ยกันสกิลหน่อย
มีเฮดอยู่เฮดหนีตายในขวด
มาดันกลางดิ
บนโดนอะไปกลางกลางก็ได้ไป ช่วยไม่ได้แล้วนะบน ซื้อเกิดเลยเป็นไงหัวร้อน ลูกหมดว่ะ ซื้อดับแป๊บ เอาไว้ดูสเกลด้วย อ๋อไอ้นี่ว้ามามุดมุดมา ทันเดอร์มันออกของกันอะ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นกูกูเล่นวอล์ก ตั้งหน้าไอ้เหี้ยเงินขนาดนั้นอ่ะ
ทำอะไรนู
อืม
การทันเดอร์
อืม
ทันเดอร์ก็ไม่ได้เล่นแรงด้วย
แอบ
กันชี้ปลดด้วยเปล่า
ไม่พี่ถ้ามันพูดอย่างนั้นนะนูไม่คุ้มมันอะไรปลดเยอะมากเลย
อืม
เกาก็ซูมได้ทันเดอร์ skill หนึ่งก็ตัดและ ulti อีกชิหนึ่งก็ได้ออฟอาร์มก็มีหนึ่ง
ไอ้ทีมมันฆ่าล้างหน้าโดยที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องปลดนูก็ได้
อืมอันนั้นเสียบ
แม่งมาตัน ไอ้รุนเหี้ยล่าง
มันมีเขียวอะ ลอง
ไอ้นอน
ฮะ ยังไม่ว่างยังไม่ว่าง เชี่ยบังให้เอาตายอยู่ดี
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
กำลังไปกำลังไป เมื่อกี้จังหวะไอ้ทันเดอร์มันไอ้เนี่ยพอดี ข้างป่ามึงน่าจะมีเฮ้ยชี้ไป เฮ้ยชี้เดินทางนี้ว่ะ ไอ้เฮียรู้อ่ะรู้อ่ะ เขารู้อ่ะวะพี่ เกาเดินมาเกาเดินมาข้างๆ อ้าวไม่มาอ๋อนู่นนู่นวิ่งกลับไปแล้ว
ว่าตรงนี้หายไปไหนอะ
ระวัง
ตรงไหน
หมดแล้วเหรอ หมดฟ้ามึงอะ หมดแล้วเหรอ
ฟ้ามันน่าจะหมดมั้ง หมดไว นี่เขาบอกจิตสัมผัสด้วย
สัมผัสเดี๋ยวเจอยานทิพย์
เจอครีมยานทิพย์นั่นน่ะยานทิพย์
นั่นไงยานทิพย์นั่นไง นั่นไงกูบอกแล้วยานทิพย์
แม
แมง่มัด
มันจะหอมฉุย
จะทุบนั่นไง
โอ้ยทันไหมทันไหม
พยายามอยู่ ไม่ได้พี่เกาเกาหลังเกาเข้าหลังซูมพี่ครีม อุ้ย ถ้าเมื่อกี้มันไม่บิงนะมันจะโดนตีกูสามแล้วกูจะส่วนเลยแหละไอ้เหี้ย บิงเช็ค เกาอยู่บน รู้สึกว่าเล่น damage แบบจี๊ดจี๊ดยากว่ะ เฮ้ย off arm
แม่งวัดบิงไม่ใช่
มันแก้หวาดฟ้ากูไปปะตรงเนี้ย
ระวัง
ไม่ใช่หมด
ต่อต่อมันเฮ้ยเกาเกามาเกามา ไม่มีอันติ แรงมาหลัง เสียพี่ครีม เขาก็อาจจะเสียบสองกันนะเมื่อกี้ นี่ยังมันอยู่ใน
เก่งเดินไปตี
เฮ้ยชี้ไอ้เหี้ยเอ้ยอาไม่ออก อ้าวไอ้เหี้ยฟอก เสียบีทางนั้นนิดนึง มีรูนป่ะวะ อยากได้รูนเผื่อมีรูนอะไรแบบปาฏิหาริย์ให้กูหนีตายได้ ดูรูนแป๊บนึงนะ เฮียรูนไม่เกิดวะรูนล่างวะวัยรุ่น
อย่าดีฝ่าไอ้น้อง
อย่าด้วยวะไอ้น้องมันดีนายแล้วอ่ะ
ระวัง
ลักหน้ามันเดินใส่นวลเดียวมึงนี่เปรี้ยวมาก นวลหนึ่งนี่คือมึงกันได้ทุกอย่างเลยเหรอวะ ดูแลเล่นอะไรดี ทาฟ้า แม่งดาวเลยวะโอ้โหเฮียมีดัดด้วย มันบิงแล้วชี้
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เออสวยพี่คิม
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
จังหวะเมื่อกี้มันโดนจังหวะอันนี้ไงพี่คิมไม่ทัน
นี่บอกบุญได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ข้างหน้ามันก็บวกไง ชี้มันรอเข้าหลังเมื่อกี้คือข้างหน้าเราก็เอาทันเดอร์พอดีเอ้ยนี่โดนไล่
มันติ
เชียนตีไปแล้วอ่าเพื่อนสวนกูลังไป วาร์ปเลยวะเฮ้ยลักหน้าลักหน้าเฮ้ยพี่คิมระวัง
ว้าว
แม็กมัดแม็กมัด ชี้อยู่นู่น สโลได้อะเออ
ทำไมไม่ไปเอาเขาอ่ะ
ชี้ดีกว่าโอ้ยเฮียกูโดนปลายเส้น
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
ยังมันอยู่นี่
ที่เขาทีเดียวเอง
ดีไม่ได้
ที่ผมยิงชี้ไปแล้วไง
มันโดนดัดอยู่เหรอ
ใช่
ไม่รู้ แต่แค่กูยิงใครให้ไปไม่รู้ยิงสโลไปให้โดน เขาวิ่งไปทางนั้นซ้ายซ้าย
มูอ่ะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
มันสเปลแล้วเหรอ สวยพี่คิม
มามานาหมดนะ
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มันว่าฝั่งนั้นจะรำคาญพี่ปะ
รำคาญเดี๋ยวรอเลย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไป
ชี้ชี้ชี้
โอ้ไม่
น้องไม่รู้จัก
อันนี้ซื้ออันนี้มีซื้อมีซื้อ
ตบกูยังลูก
แบบเพลเนี่ย เฮ้ยมันใส่ลักหน้าแล้วว่ะ
แม่มันจะหอมฉุยบ้าหรือเปล่าบอกตรงๆ
เริ่มมีกินแล้วนะ นี่มันทางของพี่
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกันมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เป็นทางของพี่ชัดๆ
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Artillery เอาสุดด้วยดิ จบจี จี ทุกคนเกมนี้
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
มีมหาเพลตัวตึงอยู่เคียงข้างคาราฟ้าเพิ่งออกมาไม่ได้ใช้หรอทุกคน <laughs> โอเคแล้วเกมนี้มานี้กันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าไงก็ขออภัย วันนี้ไปละบายครับผม